สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับครับมื้อนี้ช่วงบ่ายๆของวันที่ 24 ครับ พา FC ครับมาตามแนวทางตัวเลขกับของครูบาบ้านโนนครับมาเอาชุดย่ำว่าครูบาครับสิย่ำเน้นให้ FC เป็นตัวใดนะครับ FC เข้ามาแล้วครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ FC สิบ่พลาดข่าวสารนะครับเพราะว่าทางช่องเฮาไปติดตามกันหลายสำนักนะครับ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปกราบนมัสการครูบาบ้านโนนพร้อมๆกันเลยครับ พร้อมกับตัวเลขแนวทางครับประจำงวดวันที่ 1 เมษายน 2566 ครับ ว่าครูบาสิเน้นย้ำให้ตัวใดครับ
นมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ เน้นย้ำครับ 24 แล้ว
เน้นคือตัวเก่า
ครับ
ตัวเก่าแม่นบ่ค่ะบ่มีเปลี่ยนแปลงแม่นบ่ค่ะงวดนี้ ครูบาได้เสี่ยงเลขไหมคะงวดนี้
บ่ มันเสี่ยงแล้วมันหัก
เป็นจั่งใดคะ
เสี่ยงบ่เบิด จัก
อ๋อ
บ่จื้อความฝันเจ้าของ
เอา
วันที่เท่าไหร่ของนี่
วันที่25แล้วค่ะปู่มื้อนี้
โอ้
25
24
เปิดคลิปบอกคลิป
24 มีนา
25
25ปานนี้เหรอปาน
เอาสุดท้ายแล้วก็เอาแข็งๆนู่นแหละเนาะ
วันเกิดผม
ค่ะ
เอาหลายๆมันนะ
ครูบาว่าเอาหน่อยๆแข็งๆละโค้งสุดท้ายแล้วว่าซั่นนะคะ
24 มีนา มันหักบัวตรงกับวันจันทร์เนาะ ครบรอบ
ก็สิเป็นไปได้
ให้สามคู่ อันนี้61แม่นบ่ค่ะนี่
แม่น
61เด้อค่ะเด้อ FC
แม่น67เด้
<laughs> แต่ว่าหนูถามย้ำยันว่าเป็น67
เลขติดนี่ก็ลั่นตีได้คือเก่าคือเดิมนะครับ
เอา
FC ร้อยกว่างวดบ่มีหลุด
สูตรใหม่ของครูบานี่คือเก่าหยังก็ค่ะ สูตรใหม่เขียนลงให้แหน่ค่ะ
901
สูตรใหม่ เพราะว่า FC เพิ่นงงกันนะคะ แต่ว่าก็ในคลิปครูบาก็บอกไปแล้วนะคะเนาะแต่ว่าก็ยังมีผู้คอมเมนต์ว่า สูตรใหม่เป็นตัวไหนนะคะเนาะ01อันนี้สูตรใหม่ก็มาหนึ่งตัวแน่นอนแม่นบ่ค่ะ
แม่น
อ๋อ
สูตรใหม่เนี่ยมันก็เข้ามาตลอดอยู่
ค่ะ
มันก็30กว่างวดก็ยังผิดหากับผิดเทื่อนึง
อ๋อ30กว่างวดผิดครั้งหนึ่งนะคะสำหรับสูตรใหม่นะคะ FC เนาะ ค่ะ สามารถมาจับใส่กัน
ก็เพิ่งเอา
บ่ตรงกันกับเลขติดนี่สามารถจับได้เลยเด้อค่ะ FC นี่เลขติด5 6 7นี่เพราะว่าเลขติดนี่ก็ เห็นว่า100กว่างวดแล้วนะคะ
ครับ
ยังบ่ทันละพลาดนะคะ
กะลั่นตีได้ครับเลขติดคู่บา FC ก็สิรู้ดีเพราะว่า บ่มีหลุดจักเที่ยอีหลีครับสำหรับเลขติด3ตัวมาให้เห็นแน่นอน1ตัว บางเที่ยมา2บนล่าง
เอา
มันมีแค่นี้แหละเลข
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าคันสิเอาตามเต็มสามสูตรนะก็เบิ่งตัวเอาย้อนหลังเอาเนาะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าชุดเต็มก็หายไปแล้วนะคะมื้อนี้มาสรุปให้โค้งสุดท้ายนะคะเนาะ
สามสูตรนะคือสิบ่พลาดตัวสามสูตร
แม่นบ่ค่ะ
ครับ
แม่น
ตัวสามสูตรนะคะ
เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดมันก็ออกมาอยู่แล้วในคู่ <laughs>
ในหาดเราได้แม่นบ่ค่ะ
แต่ว่าเราสิจับคู่ใดแค่นั้นแหละมันหลายคู่
ค่ะ แต่ว่าในสามสูตรนั่นก็งามนะคะเนาะเลข โค้งสุดท้ายนะคะครูบาให้สามคู่แขนๆมี50 61แล้วก็69นะคะเนาะ ยังมักตัวเก่าบ่คะยังมัก61 50คือเก่าบ่ค่ะ
แม่น
อ๋อ
แต่ว่ามั่นใจตัวพี่และหลายกว่า
50บ่ค่ะ
แม่น
เอาให้ครูบาวงให้เนี่ยค่ะ
เพราะว่า 50ครูบาว่าเฮ็ดจั่งใดมันก็
ตัว
แต่ว่าผู้บ่มักก็คือว่าแหละเนาะบ่ต้องเอา
ค่ะ แต่ว่าครูบามักแม่นบ่ค่ะ
ครูบามักผู้เดียว
มันส้นหลายศูนย์บ่ครับ
เพราะครูบาเบิ่งสิมันออกมาเลขเลขตัวหน้าเลขตัวหน้า6ตัว
ค่ะ
ครูบาเบิ่งแล้วมันศูนย์สิมา
ศูนย์สี่มา
ครับ อืม
ศูนย์วันนี้ต้องโพนมาค่ะ เพราะว่าหลายงวดแล้วเนาะค่ะเนาะที่ว่าเฮารอดศูนย์กันมานี่
แม่น มันก็อันนี้เฮาก็บ่นั่นแล้วแต่ผู้มักหั้นแหละเนาะเบิ่งแต่ว่าเบิ่งเอาแต่เลขติดนี่ก็ได้เพราะว่า
มันบ่มาจักเที่ย
ผู้โตครูบาจับให้มันบ่อยากแน่นอน
อืมค่ะ
เว้าซื่อนี่ล่ะ
แต่ว่าเลขติดมันบ่หลุดจักเที่ยบาดเนาะครูบา
มันผัดบ่หลุดจักเทื่อเลขตัวนี้นั่น
ครับ แม่น
แต่ว่าจับคู่ให้นี่มันเปอร์เซ็นต์มันก็บ่อยากอันนั้นทางที่ดี
มันหน่อยนะคะเนาะ
ก็คือว่าไปหาติดเอาว่า
ค่ะ
ครับ
เจ้าของมักตัวนั้นก็มาจับใส่เอา
ค่ะ สูตรใหม่นี่ก็น่าลุ้นอยู่เนาะค่ะเนาะสูตรใหม่30 กว่างวด
แม่น
หาลางเที่ยมาสองตัวเด้อครับเลขติดคู่บาแต่บ่ค่อยมานำกันนะครับแต่ว่ามานำมาเทิงสองตัวบนล่าง
สูตรใหม่นะรุ่น
มาได้บนล่างจังซี่นะคะ
จั่งซี้
FC ตัวหนึงไปบนตัวหนึงไปล่าง
ครับ
แต่ว่าบ่มานำกัน มีมานำกันงวด789นะคะ แต่พูดราคา FC ยังบ่ทันละพลาดอีก
ก็ยังอีกยังคิดว่ายังอีกเหิงอยู่ดอกเพื่อมันสิมานำกันอีก
ครับคือ 789นั่นเนาะ
ค่ะ
แม่น
ครับก็ ผมก็จำได้คักงวดนั้นน่ะมัน
เบิด
มาถึงสามตัวคักมากอดเลย
เบิดปี 65แล้วมานำกันเที่ยเดียว
แม่น 789จำได้คักปานนั้น
มันก็หนึ่งคันมันใกล้ฮอดใกล้สิฮอด20หรือ30งวดนี่ก็ ซื้อนำกันก็ได้
อืมวิ่นเอาเลย
เหมือนแบบว่าญาติมันมาจั่งซี้นะคะเนาะ
วินเอา แม่นมันก็บ่แน่นอนของบ่นี่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าการันตีได้นะครับ FC ผมก็เว้าได้เต็มปากนะครับครูบานี่เลขติดบ่หลุดนะครับ
แล้ว
นี่นะผู้แนวอีก
ค่ะ แล้วสูตรใหม่นี่ที่ครูบาเฮ็ด 30กว่างวดมานำกันได้บ่คะนี่สูตรใหม่นี่901นี่ค่ะ
นี่มันเป็นตัวอย่าง
ก็มานำกันได้อยู่เดะ
มานำกันได้อยู่เนาะค่ะสูตรนี้
แม่น แต่ว่าเหิงๆมันจั่งสิมาคือกัน
อ๋อ
แบบสมมุติว่ามันมาสองตัวมันก็สิไปบนล่าง
เฮิงๆนี่คือโดนๆเด้อ FC
เออ
ดูโดนๆกับบ่แม่นครับ
โดนๆนานๆจะมาหนึ่งครั้ง
คือนานๆเพราะว่า FC
นะคะ
คอมเมนต์มาอยู่ เพราะว่าครูบามันบอกภาษาเพิ่นเหิงๆกับแปลว่า
เนาะ
นานๆที่จะมาด้วยกัน
เนาะคนไทยก็ฟังบ่
ค่ะ
ครับโอ้ทั่วโลกแม่ครับ
บางคนบ้าน แอปพูดภาษาไทยหน่อยสันฟังไม่รู้เรื่องอะสัน
อ๋อ
เออ
แต่ว่าครูว่ามั่นใจตัวนี้แล้วนี่ตัวนี้ก็คันบ่ตัวนี้ก็ตัวนี้แหละเดี๋ยวนี้
อ๋อมีสองคู่นะคะเนาะที่ว่ามักแต่ว่ามักแห้งสุดๆนี่คือ50นะคะ
แม่น 50
เม็ดเดียวเลยนะคะ วงกลมหายแขนๆ
ครับย้ำเน้นเป็นโค้งสุดท้ายนะครับยังตัวเก่าตัวเดิมนะครับ
บอกง่ายๆเลยค่ะ FC นี่คือจังเฮาสิซื้อ19นี่ก็เปอร์เซ็นต์ที่สิมานำกันก็คือน้อยนะคะเนาะ
ว่าง่ายๆคือว่าไปหาจับใส่เอาโลดนี่5 กับ6นี่
เออหา ค่ะหาเลขวิ่งมาใส่รถเนาะค่ะ
เออหาเลขวิ่งใส่เอาโลด5กับ6
เจ็ดนี่บ่มาแล้วล่ะแม่นบ่ครูบางวดนี่คิดว่าคือจังใด
ค่ะ
มันตามครูบาเฮ็ดเบิ่งนี่ มัน5กับ6นี่มันสิอยู่แล้ว
อยู่แล้วนะคะเนาะเจ็ดนี้ยังแกงอยู่เนาะค่ะ
อืม ถือ
คัน7นี่มามันสิมีแค่ตัวเดียวคือ47
ตัวเดียวที่มาได้
ที่มาได้
ที่มันสิมาได้นะ47
ถ้ามาได้คือ47ถ้า 7มาเขียนลงไหม
อืม
ถ้า7มาจะเป็น74
เออ47หรือ 74นี่ละ
โอ้เป็น 4774แล้วเนาะค่ะเนาะ
ให้ FC เอาให้สบายเขียนเลยก็ได้
เขียนไว้ก่อนเด้อค่ะปากกาแดง ถ้า7มานะคะสิมาได้แค่ตัวเดียวคือ7447นี่แหละนะคะเนาะ เพื่ออยากซื้อนะคะ
ครับ
เพื่อแบบว่ามักรัก7นะคะ
ผู้ใดว่ามีเลขติด7คือตัวเก้านะก็คือใส่ตัวเดียวนี่แหละ
อ๋อถ้าว่า7สิมาได้คือใส่4เลย
ครับ
แม่น
ค่ะ
แต่ว่าครูบาว่ามันมาแล้วครูบาบ่มัก7
อ๋อบ่มักนะคะเนาะ
ผมก็ว่าคือกันครับอันนี้
มันก็มาทั้งบนทั้งล่างโพดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แม่น
มันก็เลยบ่มักปานใด
อีกอย่างหนึ่งมันก็บ่เด่นบ่เด่นซ้ำ6กับ5
แม่นอยู่ค่ะ
ตามสูตร
ตามสูตรว่า
ครับแม่นครับ ผมก็บ่มักคือกัน มันสิคืองวดผมบ่มัก55นั่นบ่
<laughs> มาจำ
<laughs> มาซ้ำ
เอาค่ะ พิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ ผู้ใดอยากมาร่วมบุญผ้าป่านะคะ ของครูบากับวันที่เท่าใดก็ค่ะ
วันที่11 เมษายน
11 เมษายนนะคะเนาะ11 เมษายนนะคะ 2566 นะคะ หรือว่าผู้อยู่ทางไกลนะคะ อยากร่วมทำบุญนะคะเนาะ ตามที่ขึ้นนะคะหมายเลขบัญชีให้เด้อค่ะ ของครูบานะคะเนาะ
เอาละซ้ำนี้ละ
ค่ะ เอาครูบาว่า
ก็คือสิบ่พลาดดอกครับกะวะ
มา
ครับ5 กับ
แน่
6มาให้เห็นแน่นอน
เพราะว่าเลขตัวนี้ก็ว่ามั่นใจมันอยู่
ค่ะ
ครับ
เลขตัวนี้ สูตรนี้ก็ได้
สมมุติว่า FC อยากเอา9เอา0เอา1นี่ไปจับใส่5 6 7นี่ก็ได้แม่นบ่ครับ
ได้
สูตรใหม่นี่
ได้
ครับ ครับชัดเจนนะครับ FC
แต่ครูบาเฮ็ดเบิ่งนี่59กับ51นี่ เป็นเลขดับ
59 51นี่ดับแม่นบ่ค่ะของครูบานี่
แม่น มันเหลือแต่50ตัวเดียว
โอ้ก็แฮงชัดเจนขึ้นคักตัวบันครับ
เพราะ 60นี่ก็ดับของครูบา
59
อ
มันมาก็
อ๋อ
ืม
ได้แค่2ตัวนี้
ค่ะ ก็เลยได้แค่69กับ61กับ50
แม่นแต่ว่า 9นี่ก็ครูบาก็ยังบ่จักอันนั้นอยู่มันยัง
เอา
ยังบ่อยากมักแม่นบ่ค่ะ
อยากอ่อน มันยังอ่อน
อ่อนอ๋อกำลังอ่อน
มันอ่อน
อืม
กำลังอ่อนกว่าเลข0
อ๋อค่ะแต่ว่าศูนย์นี่
ครับ อืม
เด่นกว่า
เนี่ย0เด่นกว่า แต่ว่ามันก็บ่แน่ของมื้อนี้เนาะ
ค่ะอ่ะเป็น
ครับ
มัน
แนวทางเด้อค่ะ
ลูกกลมๆเว้ย
ครับแม่น
<laughs> หมุนคนลอยคนรวยอยู่พุ่นติค่ะ อ่ะเป็นจั่งใดก็เป็นแนวทางนะคะเนาะฝากตอนกันไปนะคะเรามักเราก็จั่งตามบ่มักก็ปล่อยผ่านได้เลยนะคะเนาะ
ครับ
เอาค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็กราบขอบบุญขอบคุณนะคะครูบานะคะที่แบ่งปันนะคะ แนวทางนะคะให้ FC แฟนคลับทางช่องนะคะได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะ สาธุค่ะ
สาธุครับ ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับของครูบาบ้านโนนเป็นที่เรียบร้อยครับมักชอบแคปหน้าจอไว้เด้อครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับเลขติดของครูบากะลั่นตีได้ครับ เดินมาเป็นร้อยกว่างวดครับบ่มีหลุดอีหลีครับ FC สำหรับเลขติดครูบาน่าติดตามเด้อครับ เอามักชอบแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางฝากตอนกัน ครับทางช่องเสนอเป็นแนวทางครับ สุดท้ายนี้ให้ FC ทางช่องอยู่ดีมีแห้งครับกินข้าวแลงแซ่บนอนหลับฝันดีทุกทุกท่านไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ